ไป แต่ดื้อแต่ดื้อหนูยิ้มกระโดดนะ
ระวังเอ้ยกระโดดไม่ได้ลูก โอเค
ย่าย่าย่า
ระวังชนกันนะคะ ระวังชนกันนะคะไม่ต้องวิ่งค่ะเดี๋ยวมันร้อนค่ะ
พี่กันเกียร์ พี่ภูมิพี่ภูมิลงก่อน ชมอย่าวงตกนะไม่ อันนั้น
ค่อยๆลงนะ
เราจะวางตกนะ
มอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้ว ก็วันนี้วันแม่ไง ไง
ไอชุมลง ชุมลงแล้ว
เสียบรรยากาศ
รอดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นครับ
เนี่ยเขาจิ้มลงหน้าปาก
เอาเบ็ด
เออก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
พี่ปานพี่ปาน
ใจเย็น
เอาเอาเอาบอกมาแล้วอ๋ออ๋อ
พี่ปานอย่าเป็นอย่างนั้นพี่
เนี่ย
วี ไอ พี ก็มั่วยิ้ม
นั่งบนโต๊ะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแต่เนื้อเผ็ดเผ็ด หรือเปล่า
อร่อยไหม
หนูจะกินอะไรคะ
มันเผ็ดเลย
ต้มยำอะไร
เฮ้ยพี่อุ้มเผ็ดมากเลยอ่ะ
ที่ดีที่รู้หอม
ล้มดีขนาด เหนื่อยอะไรอ่ะ
ไหนเดี๋ยวเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่า พ่อหนุ่มหนูกินมาน้ำเปล่า ล้มพัดไก่พุ่นเหรอใครมันบ่อยากไล่เหรอ
อยากคนรำคาญเนาะ
มันไม่มันไม่ได้ร้องไห้นะใคร มันสนุก แม่กำลังโดนอีกไปเรียนยาขนมเด็ก
ซอสพริกด้วยเหรอ
โอ้ฝรั่งกินเฟรนช์ฟรายวะเฮ้ย ฝรั่งมันกินเฟรนช์ฟรายเป็นไหม เหรอ
กันถือแกงกินนะจ๊ะ กบเขียดปูมันจะได้มากิน
ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยกินเฟรนช์ฟรายอย่างอื่นไม่เป็น
อร่อยมากเลยเหรอลูก
อร่อย
ไม่เกียบไม่เส้นผักให้ลูกเลยอ่ะ
อะไรกับนิโก้
เออฝรั่งก็นี่กู
น่ารักมากเลย
นาวสิไอ้ แกเสียน้องใจ
<laughs> จอยกับนาว
ก็นอนกันนะ
พี่จอยก็ใส่เสื้อบางบาง
ก็นอนกันนะ
โดดนะ
ฮะ
โดดนะตอนนี้
เก่งวะ